สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ในช่องยุ้ยมิตซูโปรแรงค่ะ วันนี้นะคะ ยุ้ยจะพามาชมเจ้ามิราจคันนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะแต่งจัดเต็มมากๆเลยนะคะ บอกเลยว่าลูกค้าที่รับคันนี้ไปนะคะ คุ้มสุดๆนะคะ กับราคาโปรโมชั่นที่ลูกค้าได้รับนะคะ ยุ้ยติดตั้งโลโก้ที่ฝากระโปรงให้ลูกค้าไปค่ะ ซึ่งโลโก้ตรงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้ว่าจะรับเป็นสีไหนนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งนะคะ Sport X นะคะ ซึ่งลูกค้าก็ดีไซน์มาเองเลยว่าอยากได้ชุดแต่งทรงนี้นะคะ และยุ้ยก็มีทรงให้เลือกอีกมากมายเลยนะคะ ตรงนี้เลยค่ะไฮไลท์ของคันนี้นะคะ ไม่พูดไม่ได้เลยนะคะ เป็นไฟหน้า LED ค่ะ จากเดิมเขาจะเป็นไฟฮาโลเจนแสงสีเหลืองนะคะ เพิ่มความสว่างและทัศนวิสัยที่ดีขึ้นนะคะ ยุ้ยก็เปลี่ยนให้เป็นไฟ LED เลยค่ะ ฟิล์มนะคะ ยุ้ยติดตั้งให้รอบคันเลยนะคะ พร้อมกับคิ้วกันสาด 4 ชิ้นเลยนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตด้านข้างค่ะ ตัดด้วยเส้นสีแดงแบบนี้เลยนะคะ ปั๊มโลโก้ Sport X นะคะ ยาวจากซุ้มล้อด้านหลังไปถึงซุ้มล้อด้านหน้าเลยนะคะ ชุดแต่งด้านข้างนะคะสำหรับด้านท้ายนะคะ มีสปอยเลอร์หลังมาจากโรงงานพร้อมไฟเบรกนะคะ และยุ้ยยังติดตั้งนะคะ ชุดแต่งสเกิร์ตด้านท้าย Sport X นะคะ ท่อกลมแบบคู่นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของรถคันนี้ค่ะ ยุ้ยติดตั้งกล้องมองหลังขณะถอยจอดนะคะ ติดตั้งให้แบบนี้เลยนะคะ พร้อมเซ็นเซอร์สีเดียวกับตัวรถนะคะ นี่นะคะทำงานร่วมกันนะคะ ออปชันด้านหลังนะคะอเนกประสงค์มากๆนะคะ ใช้งานได้แบบคุ้มค่าสุดๆนะคะ เบาะสามารถพับราบแบบนี้ได้เลยนะคะ และจะมีที่บังสายตานะคะ ตรงนี้นะคะ สามารถถอดออกหรือติดตั้งได้นะคะ ห้องโดยสารตอนหลังนะคะ กว้างมากๆเลยนะคะ ข้างบนก็เหลือเยอะเลย ส่วนข้างล่างนะคะ ก็พื้นที่ใช้สอยเยอะมากๆเลยนะคะ แถมยังพับเบาะได้ด้วยนะคะ หน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอสัมผัสขนาด 7 นิ้วค่ะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay และระบบ Android Auto ค่ะ เกียร์ตกแต่งด้วย Piano Black นะคะ สวยงามลงตัวมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญยุ้ยติดตั้งกล้องมองหลังนะคะ ให้ลูกค้าไปนะคะ จะโชว์ที่หน้าจอแบบนี้เลยนะคะ นี่พร้อมเส้นกะระยะเพื่อความปลอดภัยค่ะ พวงมาลัยนะคะ เป็นแบบ 3 ก้านค่ะ สามารถรับสายวางสายบนพวงมาลัยได้เลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นเบาะผ้านะคะ ข้อดีของเบาะผ้านะคะ เวลาเราจอดตากแดดนะคะ จะไม่ร้อนเขาจะไม่ดูดซับความร้อนไว้นะคะ และมีระบบป้องกันการลื่นไถลนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวรถ โปรโมชั่นคันนี้นะคะ ลูกค้ารับรถเพียง 7,900 บาทค่ะ คุ้มสุดๆเลยนะคะ ได้รับแบบเซตนี้ทั้งหมดเลยนะคะ สนใจรับโปรโมชั่นนี้นะคะ ติดต่อที่เบอร์ยุ้ย 0924364996 ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ไปด้วยนะคะ